นะครับ สวัสดีครับ พบกับรายการ Bossa Gaming นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เราอยู่กันในเกมนะครับ Big Hunter นะครับ mammoth นะครับ วันนี้เราจะมาล่าเนื้อแมมมอธกันนะครับ ไปครับ เริ่มกันเลยครับ นี่นะครับ ผมเล่นมาถึงด่านที่สี่แล้วนะครับ ก็ไม่ไกลมากนะครับ นี่ฮะเจ้าแมมมอธนะครับ ซึ่งด่านนี้ครับจะจำกัดการใช้ spear นะครับ หรือว่าหอกนะครับ ทั้งหมด ยี่สิบ อันนะครับ ถ้าเกิดใช้เกินเนี่ยก็จะไม่ผ่านนะครับ แล้วไม่ โอ้ มาถึงก็แพ้โชว์ท่านผู้ชมเลยนะครับถอยก่อนนะครับ ถอยคนละก้าวครับ ช้างยังโหดครับ เอาติดงา อืม ถอยแป๊บ ถอยแป๊บ อือหือ มันจะกระทืบอีกแล้ว อืม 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 นี่ โชเบ โชเบดีนัก เย่ โอ้โห เสียงเผานี่แม่งแบบ ไม่น่าใช่หัวหน้าเผ่านะครับ นะครับ วันที่ห้านะครับ อืม นี่ มาสิ นี่ไง อืม เข้าคอ เข้าคอ เข้าขาขา อืม นี่ไงล่ะ โอ้โห ตกมัน ตกมัน ไอ้หมอตกมัน อืม เดี๋ยว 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 นี่ไง จะเสี้ยนไปไหนเนี่ยฮะ อือหือ จะเป็นช้างบินนะครับ อืม อะโต เดี๋ยวพาไปอยู่สุรินทร์เลยนะฮะ อ่า ถิ่นช้างนะครับ สุรินทร์ นะครับ วันที่หกแล้วครับ อืม เปิดก่อนเลย อ่า ไปอัพเลือดมานะฮะ สองร้อยแล้ว อืม เข้าคอ ยี่สิบ จะเดินสองขานะ วิวัฒนาการนะฮะ โอ๊ย อืม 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 อื้อหือ อืม อืม เรียบร้อย <laughs> ผมละฮาเสียงหัวหน้าเผ่านะครับ มา วันที่เจ็ดแล้วนะครับ เอ๊ะ อืม อยู่กลางหัวนี่เอง นะฮะ hit all the weak point นะครับ hit all the weak point นะครับ น่าจะเป็นจุดที่อยู่บนหัวของของแมมมอธนะฮะ แล้วเราจะยังไงให้ถึงดี ต้องถอยไปไกลๆนะครับ โห มันก็ไล่จังนะ ไม่ย่อย โอ้โห โอ้โห เอาใหญ่ เอาใหญ่ มา ลองอีกที เดี๋ยวดิ ถอยมาก่อนดิ ห้าว ห้าว ห้าวอีกแล้ว โอ้โห เอา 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 ติดงวง ติดงวง ติดงา แม่ เอา ตาย เอาเหมือนเดิมเลยแหละ เอา เอาที่กูได้กินอ่ะ โอ้ มัวแต่ปลาหัวปลาไม่โดนที ถอยก่อนถอยก่อนพวก แม่ โอ้จะถึงตัวอยู่แล้วเนี่ย ตาย ตาย แอะ แม่ มา รอบสุดท้ายละ นะ เดี๋ยวก่อน นี่ไง โอ้โหห้าสิบ แหมรอบนี้ฟอร์มดีครับ อื้อหือ มีสะบัดหัว เอ้าเฮ้ยอย่าพึ่งอื้อหือ เออให้มันได้อย่างนี้ดิ แม่ ครับสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับนะฮะถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ